รื่อง ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการวางแผนการเงินส่วนบุคคลตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงของประชาชนในหมู่บ้านโนนสมบูรณ์ ตำบลหน่อม อำเภออาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ด ผู้จัดทำ หนึ่ง นางสาวอรอนงค์ ชัยคำภา สอง นางสาวกิตติยากร วังสัง ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา ปัจจุบันการดำเนินชีวิตความเป็นอยู่ของคนไม่ได้ง่ายเหมือนในอดีต ไม่ว่าจะทำอะไรก็ต้องใช้เงินทั้งนั้น ซึ่งเงินนั้นหามายากแต่ใช้ให้หมดไปง่าย จึงถือได้ว่าการดำเนินชีวิตของคนในปัจจุบันอยู่กับความเสี่ยงจากการใช้เงิน ถ้าใช้เงินเกินความพอดี ใช้เงินมากกว่ารายรับก็จะทำให้มีปัญหาทางการเงินได้ เพื่อเป็นการรับมือกับความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต การวางแผนทางการเงินจึงเป็นเครื่องมือที่ช่วยเตรียมความพร้อมและนำชีวิตไปสู่ความมั่นคงทางการเงิน ซึ่งเริ่มจากการปลูกฝังนิสัยการออมและการใช้เงินอย่างสมเหตุสมผลตั้งแต่วัยเด็ก เมื่อเข้าสู่วัยทำงานก็จำเป็นต้องรู้วิธีการวางแผนการจัดสรรรายได้ให้เพียงพอกับการออมเงินตามเป้าหมายและรายจ่ายต่างต่างอย่างเหมาะสม วัตถุประสงค์การวิจัย หนึ่ง เพื่อศึกษาระดับการวางแผนทางการเงินส่วนบุคคลตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงของประชาชนหมู่บ้านโนนสมบูรณ์ ตำบลหน่อม อำเภออาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ด สอง เพื่อศึกษาปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการวางแผนทางการเงินส่วนบุคคลตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงของประชาชนในหมู่บ้านโนนสมบูรณ์ ตำบลหน่อม อำเภออาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ด สาม เพื่อศึกษารูปแบบการวางแผนการเงินส่วนบุคคลตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงของประชาชนในหมู่บ้านโนนสมบูรณ์ ตำบลหน่อม อำเภออาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ด ขอบเขตการวิจัย ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง หนึ่ง ประชากร หมายถึง ประชาชนที่มีภูมิลำเนาหรือผู้ที่อาศัยและประกอบอาชีพต่างต่างในหมู่บ้านโนนสมบูรณ์ ตำบลหน่อม อำเภออาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เช่น ซึ่งมีอายุในช่วงวัยก่อนทำงาน วัยทำงาน วัยการงานมั่นคง และวัยเกษียณอายุ มีประชากรทั้งหมดจำนวน สองร้อย คน สอง กลุ่มตัวอย่าง หมายถึง ประชาชนที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านโนนสมบูรณ์ จำนวน ยี่สิบ คน ตามช่วงอายุวัยก่อนทำงาน ศูนย์ถึงยี่สิบเอ็ด ปี วัยเริ่มทำงาน ยี่สิบสองถึงสี่สิบ ปี วัยการงานมั่นคง สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบสี่ ปี และวัยเกษียณอายุ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไป โดยกำหนดสัดส่วนจากกลุ่มตัวอย่าง หมู่บ้านโนนสมบูรณ์ ตำบลหน่อม อำเภออาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ด ขอบเขตด้านเนื้อหา งานวิจัยนี้ทำการศึกษาปัจจัยส่วนบุคคลและปัจจัยทางเศรษฐกิจที่มีอิทธิพลต่อการวางแผนการเงินส่วนบุคคลตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ตัวแปรที่ใช้ในการวิจัย หนึ่ง ตัวแปรอิสระ คือปัจจัยสาเหตุที่ส่งผลต่อตัวแปรตาม คือปัจจัยทางเศรษฐกิจ ได้แก่ รายได้และค่าใช้จ่ายของบุคคล ภาวะเงินเฟ้อ และอัตราดอกเบี้ย สอง ตัวแปรตาม คือการวางแผนการเงินส่วนบุคคลตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ประกอบด้วยการประเมินสถานะทางการเงินตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง การกำหนดเป้าหมายทางการเงินส่วนบุคคลตามหลักความมีเหตุผล ขอบเขตด้านพื้นที่ หมู่บ้านโนนสมบูรณ์ ตำบลหนอม อำเภอสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ด ห้า ขอบเขตด้านเวลา ตั้งแต่เดือนพฤษภา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประโยชน์ที่ได้รับจากการวิจัย หนึ่ง เป็นสารสนเทศที่เกี่ยวกับการวางแผนการเงินส่วนบุคคลตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงของประชาชนในหมู่บ้านโนนสมบูรณ์ ตำบลหนอม อำเภอสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ด สอง สามารถนำผลการศึกษาไปวิเคราะห์เพื่อหาแนวทางส่งเสริมการวางแผนการเงินตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเหมาะสมแก่ประชาชนต่อไปได้ สาม สามารถนำไปบูรณาการเรียนการสอนเรื่องการวางแผนการเงินส่วนบุคคลแก่นิสิตนักศึกษาได้ เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง การศึกษาปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการวางแผนการเงินส่วนบุคคลตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงของประชาชนในเขตหมู่บ้านโนนสมบูรณ์ ตำบลหนอม อำเภอสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ด ผู้วิจัยได้ศึกษาทฤษฎีที่เกี่ยวข้องจากตำราเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องมีดังนี้ หนึ่ง แนวคิดเกี่ยวกับปัจจัยที่มีอิทธิพล สอง แนวคิดทฤษฎีการวางแผนการเงินส่วนบุคคล สาม ทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียง สี่ บริบทของหมู่บ้านโนนสมบูรณ์ ตำบลหนอม อำเภอสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ด ห้า งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง หก กรอบแนวคิด แนวแนวคิดเกี่ยวกับปัจจัยที่มีอิทธิพล ปัจจัยที่มีอิทธิพลหมายถึง กระบวนการเรียนรู้เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับความรู้พื้นฐานทางการเงินและความรู้ความเข้าใจเชิงลึกทางการเงิน มีอิทธิพลโดยตรงกับปัจจัยดึงดูด ทำให้สามารถในการกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนการวางแผนออมเงินปัจจัยที่มีอิทธิพลประกอบด้วย หนึ่ง ปัจจัยส่วนบุคคลประกอบด้วย เพศ อายุ อาชีพ รายได้ ค่าใช้จ่าย สอง ปัจจัยทางเศรษฐกิจได้แก่ เงินเฟ้อ การใช้จ่ายของผู้บริโภค สาม อัตราดอกเบี้ย ทฤษฎีแนวแนวคิดทฤษฎีการวางแผนทางการเงินส่วนบุคคล การวางแผนการเงินส่วนบุคคลหมายถึงกระบวนการที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ความต้องการเป้าหมายจะเปลี่ยนไปตามช่วงชีวิตของแต่ละบุคคล การวางแผนการเงินของแต่ละบุคคลเป้าหมายบุคคลสามารถแบ่งออกเป็นสองลักษณะ คือ หนึ่ง เป้าหมายที่เกี่ยวกับเงิน เช่น ต้องการเก็บเงินซื้อบ้าน ต้องการเก็บเงินไว้เป็นทุนการศึกษา เป็นต้น สอง เป้าหมายที่ไม่เกี่ยวกับเงิน เช่น ต้องการให้ชีวิตครอบครัวมีความสุข ต้องการช่วยเหลือผู้ยากไร้ แนว แนวความคิดการบริหารการเงินส่วนบุคคล การบริหารการเงินส่วนบุคคล หมายถึง การจัดระเบียบการเงินของบุคคลอย่างมีประสิทธิภาพ รู้จักหาเงินเข้ามาและใช้จ่ายออกไปอย่างถูกต้อง เพื่อก่อให้เกิดผลประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ดังนี้ หนึ่ง บทบาทความสำคัญของการบริหารการเงิน เพื่อให้มีแนวทางในการวางแผนการเงินอย่างถูกต้องและส่งเสริมให้เห็นถึงความสำคัญของการใช้จ่ายเงิน สอง ขอบเขตของการบริหารการเงินส่วนบุคคลดังต่อไปนี้ หนึ่ง การสร้างฐานะความมั่นคงทางการเงิน สอง การรู้จักใช้เงินอย่างฉลาด สาม การใช้เงินเพื่อที่อยู่อาศัย สี่ การสร้างความมั่นคงให้แก่ชีวิตและทรัพย์สินด้วยการทำประกันภัย การวางแผนการเงินส่วนบุคคล การวางแผนทางการเงินเป็นเครื่องมือที่ช่วยเตรียมความพร้อมและนำชีวิตไปสู่ความมั่นคงทางการเงินในวัยทำงาน เมื่อมีครอบครัวซึ่งมีความสำคัญมากจำเป็นต้องมีการวางแผนการจัดสรรรายได้ให้เพียงพอกับการออมเงินและรายจ่ายต่างต่างอย่างเหมาะสม ซึ่งหากไม่มีการวางแผนที่ดีก็อาจเกิดปัญหาได้ดังนี้ หนึ่ง การวางแผนการประกันภัย สอง การวางแผนการศึกษาของบุตร สาม การวางแผนการเสียภาษี สี่ การวางแผนการลงทุน การวางแผนการจัดสรรรายได้เป้าหมายทางการเงิน การวางแผนการเงินส่วนบุคคลช่วยให้บุคคลมีการคาดการณ์เหตุการณ์ต่างต่างที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ขั้นตอนการวางแผนการเงินไว้ห้าขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ขั้นที่หนึ่ง การประเมินสถานการณ์ทางการเงินของตนเอง พิจารณาจากรายได้ ค่าใช้จ่าย สินทรัพย์ ภาระหนี้สิน เงินออมที่มีอยู่ในปัจจุบัน การประเมินสถานการณ์ทางการเงินของบุคคล ขั้นที่สอง การกำหนดเป้าหมายทางการเงิน บุคคลที่ต้องปฏิบัติเพื่อให้บรรลุจะต้องกำหนดที่เป้าหมายทางการเงินที่ต้องการได้ เช่น ต้องการราคาเท่าไรและจะซื้อเมื่อใด ขั้นที่สาม การกำหนดทางเลือกภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบัน รวมทั้งความเสี่ยงของแต่ละทางเลือกจำเป็นต้องหาข้อมูลจากแหล่งต่างต่างเพื่อช่วยในการกำหนดทางเลือก เช่น หนังสือ วารสาร เว็บไซต์ต่างต่าง ขั้นที่สี่ สร้างและปฏิบัติตามแผนการเงินที่กำหนดไว้ หากวางแผนการเงินไว้ดีเพียงใดแต่ไม่ปฏิบัติก็จะไม่บรรลุเป้าหมายทางการเงินที่ถูกต้อง ขั้นที่ห้า การติดตามผลและปรับปรุงแผน เมื่อปฏิบัติตามแผนที่วางไว้แล้ว ขั้นตอนต่อมาคือการติดตามผล โดยพิจารณาว่าแผนการเงินนั้นเหมาะสมหรือไม่สามารถปฏิบัติตามได้จริงหรือไม่ หากไม่สามารถปฏิบัติได้ต้องทำการเปลี่ยนแผนทางการเงินใหม่ ทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียง มีสามห่วง คือ ทางสายกลาง ประกอบด้วยดังนี้ ห่วงที่หนึ่ง ความพอประมาณ หมายถึง ความพอดี ไม่น้อยเกินไป ไม่มากเกินไป โดยไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น ห่วงที่สอง ความมีเหตุผล หมายถึง การตัดสินใจอย่างมีเหตุผลโดยพิจารณาจากเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนคำนึงถึงผลประโยชน์ ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากการกระทำนั้นนั้นอย่างรอบคอบ ห่วงที่สาม ภูมิคุ้มกัน หมายถึง การเตรียมตัว การเตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงด้านต่างต่างที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต กรอบแนวคิดงานวิจัย ตัวแปรตาม การวางแผนทางการเงินส่วนบุคคลตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ประเมินสถานการณ์การเงินตามหลักความพอประมาณ ตัวแปรอิสระ ปัจจัยทางเศรษฐกิจ รายได้ ค่าใช้จ่าย ภาวะเงินเฟ้อ อัตราดอกเบี้ย วิธีดำเนินการวิจัย ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง หนึ่ง ประชากร หมายถึง ประชาชนที่มีภูมิลำเนา หรือผู้ที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านโนนสมบูรณ์ ปี สองห้าหกเจ็ด เช่น ข้าราชการ พนักงานรัฐ พนักงานรัฐวิสาหกิจ ผู้ประกอบการห้างร้าน นักเรียน นักศึกษา เป็นต้น ซึ่งมีประชากรทั้งหมดจำนวน สองร้อย คน สอง กลุ่มตัวอย่าง หมายถึง ประชาชนที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านโนนสมบูรณ์ จำนวน สามสิบ คน ตัวแปรที่ใช้ในการวิจัย การวิจัยนี้ได้กำหนดตัวแปรสองประเภท คือ ตัวแปรอิสระและตัวแปรตาม ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ตัวแปรอิสระ หมายถึง ปัจจัยพยากรณ์ที่สามารถพยา พยากรณ์การวางแผนทางการเงินส่วนบุคคลตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ได้แก่ รายได้และค่าใช้จ่ายของบุคคล ภาวะเงินเฟ้อ และอัตราดอกเบี้ย สอง ตัวแปรตาม หมายถึง ผลลัพธ์ที่เกิดจากปัจจัยพยากรณ์ คือการวางแผนการเงินส่วนบุคคลตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูล เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลในเชิงปริมาณครั้งนี้ คือแบบสอบถามที่ผู้วิจัยได้สร้างขึ้นเองโดยศึกษาจากเอกสารอ้างอิงและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง การสร้างและหาคุณภาพเครื่องมือ ผู้วิจัยได้ศึกษาตำรา เอกสาร บทความ ทฤษฎี หลักการ และงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง เพื่อกำหนดขอบเขตของการศึกษาวิจัย และสร้างเครื่องมือแบบสอบถามในการวิจัยให้ครอบคลุมตามวัตถุประสงค์การวิจัยและกรอบแนวคิดวิจัย และนำข้อมูลที่ศึกษามาสร้างแบบสอบถามให้ครอบคลุมตามเนื้อหา วัตถุประสงค์การวิจัย และกรอบแนวคิดวิจัย การเก็บรวบรวมข้อมูล การเก็บรวบรวมข้อมูล ผู้วิจัยได้เก็บรวบรวมข้อมูลจากแบบสอบถาม โดยการแจกแบบสอบถามให้ประชาชนในหมู่บ้านโนนสมบูรณ์ และรวบรวมแบบสอบถามที่ได้รับคืนมามาตรวจสอบความถูกต้อง เพื่อวิเคราะห์และสังเคราะห์ข้อมูลสรุปเป็นแนวทางเบื้องต้น การวิเคราะห์ข้อมูล ผู้วิจัยนำข้อมูลที่รวบรวมได้จากแบบสอบถามมาตรวจ ความถูกต้องสมบูรณ์ของแบบสอบถามทุกฉบับ และบันทึกข้อมูลจากแบบสอบถามลงในโปรแกรมสำเร็จรูป โดยมีหลักเกณฑ์การให้คะแนนสำหรับการวัดระดับความเห็นของกลุ่มตัวอย่าง สถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูลเชิงปริมาณ ผู้วิจัยนำข้อมูลทั้งหมดมาจัดหมวดหมู่และบันทึกข้อมูลทั้งหมดไปวิเคราะห์ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์สำเร็จรูป โดยใช้สถิติดังนี้ หนึ่ง สถิติเชิงพรรณนา เพื่ออธิบายข้อมูลทั่วไปของกลุ่มตัวอย่างและอธิบายระดับการวางแผนการเงินส่วนบุคคลตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง สถิติที่ใช้คือความถี่ คู่ร้อยละ ค่าเฉลี่ย คู่ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน สอง สถิติอ้างอิง เพื่อทดสอบสมมติฐานการวิจัยที่ใช้วิธีการวิเคราะห์ค่าสัมประสิทธิ์ เพื่ออธิบายความสัมพันธ์ของตัวแปรและวิเคราะห์การถดถอยเชิงเส้นแบบพหุคูณ จบการนำเสนอ ขอบคุณค่ะ